ทรัพย์เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ของอีสานตอนบน โดยเฉพาะที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดหรือไม่นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ได้มอบภารกิจให้กับพจวร้อยเอ็ดนะครับ ลงไปสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ร้อยเอ็ดสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับ สามารถออกหมายจับโดย หรือวีนามสกุลแน่นอุดร นะครับ พฤติการในการกระทำความผิดนั้น หมายความว่าคนในอำเภอจังหารซึ่งถ่ายทอดพฤติกรรมในการกระทำความผิด ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ก็ประกอบด้วยกรุงเทพปริมณฑลและก็อีสานตอนล่างและตอนบนนะครับ แต่พื้นที่ที่ทำมากที่สุดคือกรุงเทพและปริมณฑล เลือกเหยื่อหนึ่งคนหรือสองคน นะครับ หรือมีพวก เช่น เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายจราจร บ้างนะครับ จึงมาปรุงแต่งเหตุการณ์ จะรู้ว่าชนลักษณะใดได้เปรียบหรือเสียเปรียบในโชคนั้น ทรัพย์สินที่ได้ ประมาณ ห้าพัน บาทขึ้นไป นะครับ ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ก็ต่อไปต้องถามแหล่งเที่ยวเอาไปกินกับเล่น ชอบเล่นอะไร เอาเล่นไฮโล กรณีนี้รับสารภาพในหมู่บ้าน จังหารมีคนทำอย่างนี้เยอะไหม
สี่สิบสี่รายที่มีรายชื่อมารายงานตัวครับ
มีทั้งหมดประมาณ สี่สิบสี่ รายนะครับ ซึ่งตำรวจครับ อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับณเวลานี้เนี่ยเรามีอยู่กลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณ สี่สิบสี่ คนหรือเกือบห้าสิบคนนะครับ ติดต่อเข้ามาที่กองสืบภาคสี่หรือที่พจวร้อยเอ็ดเพื่อตรวจสอบดูว่าว่าเจรจากันเนี่ยก็อย่างน้อยครึ่งค่อนชั่วโมงครึ่งค่อนชั่วโมงนะครับ ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าตนเองเนี่ยก็มีใบขับขี่อยู่แล้ว อาจจะเรียกดูใบขับขี่ของฝ่ายตรงข้ามได้ว่า เอ๊ะคุณวิ่งหนีตูดเจิงนะครับ นี่นี่ก็เทคนิคง่ายๆนะครับวิธีการแต่ก็ถ้าเกิด มีความรู้สึกสงสัยนะครับ อย่าเสียเวลาขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าถ้ามีเหตุก็ขึ้นมาบริการตำรวจณโรงพักนั้นๆเลยครับขอบคุณมากครับ มีอะไรสอบถามครับเชิญครับ ใกล้เคียงมันไม่ดี ครับ อ่าอ๋อเป็นเป็นแค่คนคนเดียวไปสร้างเชื้อราย เป็นคนคนเดียวที่มีองค์ความรู้ทอดในทางที่ดี ผมยังจะเปลี่ยนจากอำเภอจังหารเป็นอำเภอจังอย่างอื่นเลย ไม่ได้ อย่างนี้ตาย อย่างนี้ผมโดนติดคุกเลย ผมติดคุกไม่ได้ไม่ได้ ติดคุกเลย เออนะแต่จะถ่ายเห็นใจตำรวจหน่อย
อันนี้อันนี้คือมีหมายจับทั้งหมดไหมคะ
เออเออเรื่องมากเดี๋ยว หาเรื่องให้ผมโดนมันมาฟ้อง เพราะมันเป็นข้อกฎหมายอยู่เนี่ยเนี่ยเปิดเผยได้เพราะมีหมายจับมีคนมาแจ้งความ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยมันก็มากเห็นไหมเห็นไหม นี่ไง มีการเกิดเหตุแล้วก็ไปข่มขู่ ว่านี่ไม่ให้ทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายก็จะตัด ตัดใจอ่ะเหมือนกับว่าที่เกียจเสียเวลา ก็เลยยินยอมให้เงินแต่ยินยอมให้เงินนี้ไม่โดยสมัครใจแต่เป็นกลอุบายเป็นกลอุบายในการที่เหมือนแต่งเรื่องขึ้นหรือสร้างละครขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดครับ
ครับ
รายนี้นะครับหนีไปอีกหนึ่งคนคือนายทวีที่ร่วมกระบวนการกันแต่ในขณะเดียวกันนี้ในกลุ่มคนร้าย ที่เป็นกลุ่มต้องสงสัยเนี่ยที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยยังจะมีกลุ่มหนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับที่กระจายตัวกันอยู่ณเวลานี้ องค์ความรู้หนึ่งที่เขาถ่ายทอดกัน ในเรื่องที่ไปก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปเรียกตบทรัพย์คนอื่นเขาเนี่ยนะครับได้มีการกระจายออกไปยังพื้นที่อื่นๆเพื่อจะทำความผิดซึ่งผมได้มอบหมายภารกิจให้กับกองสืบของภาคสี่และภูธรจังหวัดในปกครองนะครับออกไปตรวจสอบถ้ามีพยานหลักฐานแล้วก็จะดำเนินคดีทุกรายครับ
แล้วเขาวางแผนไหมครับว่าว่าเอ่อกลุ่มนี้ไปทำจังหวัดนี้โน้นจังหวัดนี้นะครับ
อ๋อเขาคงเป็นอิสระในการความคิดนะครับ
ครับ
คงจะเลือกไปในจุดที่มียานพาหนะ หรือมีเส้นทางที่เหมาะสมซึ่งเขาเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่คงเลือกจุดเด่นที่เขามีมีจุดเด่นที่สุดครับ